สวัสดีครับเมียโคมนมื้อนี้มาเห็นหยังกินน้อครับผม
ซอยจุ
เบ้
ย่างเนื้อ
ยซอยจุย่างสิ้นพี่น้องเอ้ยที่บรรยากาศอยู่หน้าสวนเฮาพี่น้องเอ้ย ทำมาปิเบิ่งผักกันเลยพี่น้อง มันนะ ผักเป็นถุงยาง
จ้าจ้า
อ่า กินข้าวน้ำกันเด้อ อืม วัน ทางซอยป้าเล่า ห้องถามพี่น้องแล้วมาตหน้าเราอะไรบุ ผักเต็มห้องบรรยากาศพี่น้อง อันแม่ อันพ่นนาหมอยยังพ่นไหนอยู่พ่นน่ะ
ต้มเพี้ย
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพี่น้อง บรรยากาศคักทะเลพี่น้อง สุดยอด
แรงเจ้าว่าฝน
พ่นโลกข่อยนั่งเล่นญี่ปุ่น
ฝนสิตก
อันนี้เห็นยังครับ
สิย่างค่ะนี่นะ อันนี้ย่างเนื้อนะคะ กินบรรยากาศฝนก็คือสิตกห้ำหัวเนาะบาทนี่เนาะ
เนี่ย
สิล่างพัก
ล้างผักพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง จังหน่อย ย่างสิ้น ใส่มือหนาทางนี้กันนะ จุ๊บแหบ อ่ะ อีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักแป๊บหนึ่ง แจ่วไปเนาะ ใส่เกลือเข้าไป แป้งนัว ใส่ได้ใส่ลาย แนวไหนเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไก่ยังพริกดู
มากระพริกวงหนึ่งนี่
โอเคครับผม ไปแม่
แล้วแล้วมามามาหิวเขา
หามาพี่น้องมา
ย่างเหือกันแล้วแล้วพี่น้องค่ะ
อืม
ก็แซ่บป่ะคุณจุ ขึ้นมา
พี่น้องมา สุดยอดเลยผักเขาเดี๋ยวมันถาด น้องบัดนี้พี่น้อง
อามอามโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องนะ
กินลูกกินแม่ป้อนเขา กินข้าวกับเป่งสิ้นคุณเด
ว้าเบื้องตอนนี้สาวมันจัดให้พี่น้อง
มันเหลือ
ว้า
เอา
มาพี่น้องมา
กินแต่เนื้อที่อาซาบกินข้าวกินแต่เนื้อก็กินลูกเอา
โอ้โห คักแต่ว่า
มาค่ะพี่น้องค่ะ
แก้วก็ละถ้วยเนี่ย
คนสวยอะ
เนื้อ เนื้อสันย่างดีเลยพี่น้องมันสีแซ่บเนื้อสันมัน
อ้ำกินโชว์พี่น้องเหรอ กินโชว์ป้าป้าเหรอ ใครอยู่เนื้อมันบ่หยาบอ่ะ
อืม
อืมอร่อยค่ะอืม อร่อยอ่ะ
จ้าจ้า
กินจากข้าวนำ
พี่น้อง ขอจุดตับมาจัดให้แล้ว
อืม อืมเอาอ่ะ กินข้าวเตี๋ยว แซ่บบาวยกโป้
เขาเรียกว่าสิ้นพันตับ <laughs>
ยกโป้ยกโป้
พี่น้องขอมาจัดให้แล้วนะครับ จุตับ จุสิ้นจุตับ
อืม
เออ อา
อืม
ว
ผักจุ่มนี่กินกับย่างเนื้อมันจะมันเข้ากันครับ
อืม
เอาบ่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน มันมีของเผ็ดๆใส่ไปใส่ข้อเนี่ยไอ้รถบ้าเป็น มาเลยพี่น้อง แค่เตรียมเนื้อมันมาเลย
อืมอืม อืมไหวเอาสิ
อืม
กินข้าวกินข้าว
อ่า
บ้านข้างคนมา เรือนข้างๆคนนี่แหละเรือนทรงมารุ่น
เรื่องง่าย
มาค่ะมาย่างเนื้อย่างเนื้อ แซ่บแซ่บ
มาละ
เพิ่มเจ้าของเพิ่นมา
อืม อืม
อืม
ของมันมาแล้วก็เฮาแล้วบัดนี้ กินอืมก็ดูจ้าดูแหละ
จ้าเอา เอาเข่าน้ำแน่ มันมาสิป้อนเจ้าเข่า
พี่น้อง เอาเบ็ดจัดให้พี่น้องตามคำขอ จูตับ
อืมแซ่บแต่อีหล่าหมักย่างเนื้อ เอาเข่าน้ำเนาะ กินแต่เข่าน้ำเนาะ
สดเข้าไปพี่น้อง
อ้ำรส อืมอร่อยจังเลย อืม สองทุ่มนี่นะเพิ่นเลิกงานเนาะ
อืม อืม
เอาข้าวมาให้แม่ซะครับกิน อืม
อืม
ทุจ้าอืมอยาก
อืม พี่น้อง
อืม
บ้า
อืม
ตากบัว
เอาเอาพักอันนี้ลูกเขาเอิ้นพัก
ปาด ต้นหอมนี่
พัก พักลูกพัก
ขึ้นขึ้นดังนี่เลยพี่น้องขึ้นขึ้นไปดังเลย
เราจะกินติ จะกินใช่ปะ ว้า คือจะกินผัก
อืมเห็นบ่กินเนี่ย
อืมกินมันก็สะ
อืม อืม
อืม <laughs> กินค่ะลูกกินอืม
อืม
อืม
วาซาบิไทยกันนี่เลย
อืมอย่าทิ้งของแม่สิลูก
อืม
ไม่เอาอืม
มาเด้อพี่น้อง สามสิบกีบ สามสิบกีบพี่น้อง
อืม
อืม
ว้าย
อืม
บ่ลงไปเลยสิไปใช้อิ่มแบบสบ
กองข้างหน้า อืม
อืม
เอาหมุนไป
เอาลงไปเถอะไป
เอาอย่าง
มาย่างเนี่ย
มาเด้อพี่น้อง
เขาจะบดมก่อนแนวกินนะ
<laughs> อันนี้กันแท่หน้าได้พี่น้อง
หยาบป่ะ
หยาบอยู่
หยาบผันนิ่มนี่ กินข้าวค่ะ <laughs>
กินรถแม่เราค่อยเบิ้งให้ เพื่อมาเขาเจ้าไปหน้าเนาะ
คนเที่ยวเบิดมือเนาะ
อืม ไม่เป็นตาย่านนะพี่น้อง
จะได้กระท่อนกีดตัดแล้วนะ
แม่น
สบายเลยบัด
สามสิบกี่พันตับ แล้วนี่นี่แล้ว นี่พักเข้ากันนะแม่เนาะ สุดยอดเลยพักเสริมเหล้า
ถ้ากระลำกับแซ่บผักกับอย่างเนื้อ
แม่น เนาะคุยเข้าไป อืม
ทูจานยกขึ้นตรงหัวคุณทูจา
อืม
แซ่บให้มันนี่
เนาะ นักวิ่งก็วิ่งกันนะ <laughs> หลังจอ ยอด
น้ำแมลงเนาะ ผ้ามันนางย่างเด็ดหนึ่งคือมือ ซ้อมทุ่มกับเขาเฮือน ถ้าเมื่อเลยฝนตกกับพากันเห็ดกับเขาอยู่หนาเฮือน ตอนแรกสิไปเห็ดอยู่ขนำเมื่อ ไฟบนติดปัน
ไฟยังยังอยู่ซื้อมันกัน ว่าติดแม่หลอนนะ แซ่บไหมแม่
ครับ ไม่ได้กินจนอย่างเนื้อแบบนี้
แม่นอยู่ เด้อพี่น้องคำยังไงหน่อยยังสะใจ อืม อืม อย่าขี่มอไซค์ แล้วอากาศมันดีนะงี้นะแม่เนาะ
อืมบ่ฮ้อน
อืม
พ่อบ่กินข้าวบ่ อืม
กินข้าวตั้งมันอิ่มไว้
นั่งกินกันไปหลายๆ
อืม อืม อันนั้นกินข้าวใส่ข้าวเนี่ยมันอิ่มไว้อย่างเดียว
กินข้าวยามมื้อแลงจะไปยังแซ่บแซ่บ
อืม โอเค มาเป็นเนี่ยน้ำมันกิน เบื้องลูกกันแล้ว
ว่าพี่น้องว่า
เอางั้นคลิปนี้ไปทำนี้นะแม่เนาะ
จ้า
ครับ